สวัสดีค่ะ อยู่กับส้มสมศรีสะใภ้ยูเคค่ะ วันนี้เราเข้าป่ากันอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม วันนี้พาครอบครัวมาเดินออกกำลังกายอีกแล้วค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตามแม่สมศรีไปเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดอกไม้ระหว่างสองข้างทางที่เดินนะคะท่านผู้ชมค่ะ สวยงามเชียวค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้ใบไม้กำลังผลิดอกออกใบแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ สีเขียวๆเริ่มมาให้เห็นแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะนู่นก็จะเป็นพ่อกับลูกนะคะ เดินนำหน้าไปก่อนค่ะ มีคุณยายมาเดินออกกำลังกายด้วยนะคะพี่น้องค่ะ ตอนนี้สองพี่น้องก็สนุกสนานกับการโยนก้อนหินลงลงน้ำนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่คือความสนุกสนานระหว่างสองข้างทางที่เรามาเดินป่ากันค่ะพี่น้องค่ะ สนุกกันใหญ่เลยค่ะสองพี่น้องนะคะ Family Day Out for a Walk ไปแล้วค่ะพ่อใหญ่กับลูกเดินนำหน้าไปก่อนนะคะพี่น้องค่ะ เรามาสูดอากาศบริสุทธิ์กันค่ะเสียงนกเสียงการะหว่างสองข้างทางไปค่ะพี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ตอนนี้ยังไม่ออกดอกนะคะ ว้าว สวยเชียวค่ะพี่น้องค่ะ ดอกไม้พุ่มนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเขาออกดอกเขาจะสวยขนาดไหนนะคะพี่น้องค่ะ แดดออกพอดีค่ะพี่น้องค่ะรั้วบ้านแต่ละหลังนะคะเจอดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สองข้างทางที่เราเดินนะคะพี่น้องค่ะ ว้าว แม่ส้มสะดุดตากับดอกไม้กลุ่มนี้นะคะ พี่น้องค่ะดูสิคะ ว้าว สวยงามเชียวค่ะพี่น้องค่ะ เก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากพี่น้องให้ได้ชมกันนะคะ ดอกอะไรแม่ส้มไม่แน่ใจนะคะ ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะคะพี่น้องค่ะ สีม่วงอ่อนๆค่ะ สวยงามเชียวค่ะ แปลกหูแปลกตาดีค่ะพี่น้องค่ะ ว้าว ดอกไม้ตั้งอยู่ริมรั้วนะคะ พี่น้องค่ะ สวยงามเชียวค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ลูกสาวงอนค่ะ นางงอนนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ